วันนี้ได้เช่าพระมา1ชุดนะครับ เป็นพระหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับองค์แรกนะครับ ตรงนี้จะเป็นพระศิวลีนะครับ สี่เหลี่ยม รุ่นนี้จะมีตะกรุด1ดอก2ดอกแล้วก็3ดอกนะครับ ราคาต่างกันนะ ถ้า3ดอกก็แพงครับ อันนี้เป็น1ดอกนะครับ สวยๆก็เป็นแสนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จเดียนอินเดียนะครับเนื้อผงเกสรนะ อันนี้สภาพก็กลางๆนะครับ ถ้าเป็นใบลานก็300,000ขึ้นนะครับ สวยๆนะ ถ้าใครมีผมรับเช่านะใบลานนะ อันนี้ก็จะเป็นเสมานะครับ เนื้อทองแดงนะ ปี17นะครับ อันนี้ถ้าใครมีเนื้อเงินเนื้อทองคำผมก็รับเช่านะครับ อยากได้นะครับ อันนี้จะเป็นเสมานะครับ หลังพัดยศ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้มีสุดแค่เนื้อเงินนะ ใครมีสวยๆผมรับเช่านะครับ ส่วนสองนี้ก็จะเป็น เหรียญรูปไข่นะครับ หลังพัดยศนะ แบบนี้ก็หลักหมื่นนะครับ แต่ว่ามันจะมีแยกว่ามีดาวไม่มีดาวด้วยนะ อันนี้ไม่มีดาวนะครับ ไม่มีดาวก็จะถูกนะครับ อันนี้ก็ไม่มีดาวไม่มีดาวนี่ถูกเลยนะครับ แต่ว่าถูกในที่นี้ก็อาจจะ หมื่นต้นๆอย่างเงี้ยครับ อยู่ที่สภาพความสวย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสิวลีนะครับ สิวลีรูปไข่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยสวยนะครับสำหรับผมนะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ กลางๆไปทางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหน้าตาไม่ค่อย ก็ติดอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ติดชัดมากนะครับ อันนี้ถ้าสวยๆ 5-6 หมื่นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คะแนนยันตื้นนะครับ อันนี้หลังจะชัดนะครับ ถือว่าชัดนะครับ แบบนี้ถือว่าชัดเลย แบบนี้สวยๆก็หมื่นกว่าบาทนะครับ ถ้าไม่สวยก็หลักพันนะแบบนี้ ผมรับเช่านะแบบนี้ อันนี้จะเป็นยอดขุนพลนะครับเนื้อทองแดง องค์นี้ถ้าสวยๆก็หมื่นปลายๆจนถึง 20,000นะครับ ที่ผมให้ชมไปทั้งหมดนี่นะครับ ผมยินดีรับเช่านะ ส่งมาขายกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง LINE ทาง Facebook นะครับ หรือผมจะทำ YouTube ด้วยนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ